มาน้องๆวันนี้นะ จะพามา ต้มเหล็ก ต้มเหล็กด้วยกรดซัลฟามิกนะครับนี่คือกรดซัลฟามิก กรดซัลฟามิกนะฮะผมตวงมาแล้วเนี่ย50มิลลิลิตร ใน50มิลลิลิตรนี่นะครับ ผมจะเติมน้ำมันลงไป เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ400มิลลิลิตร เติมลงใส่นี่นะครับ เสร็จแล้ว ผมจะเติมกรดซัลฟามิกนี่นะครับลงไป50มิลลิลิตร50 กรัม นี่นะฮะ นี่คือ50 กรัมนะครับ ผมจะต้มมันด้วยอุณหภูมิที่60 องศา ไอ้60 องศานี่แล้ว ผมใส่เหล็กตะปู นี่ไป3 ดอก ผมจะต้มมัน แล้ว ถึงเวลามัน ละลายแล้วผมจะพาน้องๆทำว่าผมจะไปทำอะไร ว่าผมละลายเหล็ก กับกรดซัลฟามิกแล้วผมจะไปทำอะไรอันนี้เป็นสูตรของรัสเซียนะฮะเป็นสูตรของรัสเซีย คือผมจะเอา iron sulfamic นำน้ำสารละลายมันไปเพื่อไปตก ตะกอนทองคำนะครับเพื่อนๆโอเค หลังจากนี้แล้วค่อยมาดูกันต่อนะครับ ครับสวัสดีครับผมจะต้มมันไปเรื่อยๆครับ 15-16 ชั่วโมง ครับผมจะละลายมัน โอเคครับ ขณะนี้ผมกำลัง ต้มกรด ซัลฟามิกกับเหล็กอยู่นะครับ ดูปฏิกิริยาที่มัน ออกมานะครับ ด้วยอุณหภูมิที่60 องศานะครับ ให้น้องๆดู ครับผมจะต้มไปจนกว่าครบ17 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เวลานี้ ต้มกรดซัลฟามิก ผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมงนะครับ ผมจะต้มไปมันจนกว่ามันจะครบ17 ชั่วโมง18 ชั่วโมงนะครับ มาดูกันว่า ตะปูมันจะกิ่วลงขนาดไหนตะปูมันจะถูกกัดกร่อนไปขนาดไหนนะฮะ โอเคครับ ขณะนี้ผมกำลัง ต้มกรด ซัลฟามิกกับเหล็กอยู่นะครับ ดูปฏิกิริยาที่มัน ออกมานะครับ ด้วยอุณหภูมิที่60 องศานะครับ ให้น้องๆดู ครับผมจะต้มไปจนกว่าครบ17ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เวลานี้ ต้มกรดซัลฟามิก ผ่านไปแล้ว2ชั่วโมงนะครับ ผมจะต้มไปมันจนกว่ามันจะครบ17ชั่วโมง18ชั่วโมงนะครับ มาดูกันว่า ตะปูมันจะกิ่วลงขนาดไหนตะปูมันจะถูกกัดกร่อนไปขนาดไหนนะฮะ โอเคครับ มาดูกันต่อน้องๆนี่คือ ผมต้มกรด ซัลฟามิกกับ เหล็กนะครับ กับตะปูเพื่อที่จะทำ น้ำ อะไรนะน้ำเพื่อไปตกตะกอน ทองคำนะครับตกตะกอนโลหะมีค่า เวลานี้ต้มผ่านไปแล้ว12ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับยังไม่ครบเวลาเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะครบเวลาแล้ว เดี๋ยวผมจะกรองหลังจากนี้ผมจะเอามันไปกรองเสร็จแล้วก็ จะทดลองกับน้ำสารละลาย AR ดูว่า จะเป็น AR ชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับว่ามันตกตะกอน โลหะได้ไหมโอเคนะครับ ขอบคุณครับ มาดูกันต่อน้องๆนี่คือ การต้ม iron sulfamic นะครับ นี่นะฮะ หลังจากผมต้มแล้วผมก็จะกรองมันเก็บไว้นะฮะเก็บไว้ใช้ประโยชน์ผมจะกรองด้วย กรองสำลีนะครับ เพื่อให้ได้น้ำที่ใสสะอาด อันนี้ผมทดลองเอามา ตกตะกอนโลหะนะครับ ถือว่ามันใช้ได้เลยนะฮะ ใช้ได้ผลดี ต่อไป ผมจะกรองมัน แล้วก็จะเก็บไว้ที่ ภาชนะที่ทึบแสงครับ ยังไงก็ให้ใช้ กรองสำลีดีที่สุดนะครับมันจะได้สะอาดจะได้ไม่มีฝุ่นอะไรลงไปด้วย แล้วก็เก็บไว้ใช้เดี๋ยว ผมจะ เอาน้ำ AR มาทดลองให้น้องๆดูนะครับ แต่ตอนนี้เก็บไว้ก่อน โอเคครับน้องๆตามนี้แหละครับ ดูน้องๆสีมันผมมองว่ามันยังไม่สะอาดพอนะครับเดี๋ยวผมจะกรองมันซ้ำอีกนะครับ นี่คือ น้ำสารละลาย iron sulfamic นะครับ เนี่ย มันยังมีอมเหลืองๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะกรองมัน ให้ไม่ให้มีสีเหลืองอมอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ นี่ มาดูน้องๆหลังจากกรองด้วยสำลีครั้งที่สองนะครับ ขนาดครั้งที่สองเนี่ยเห็นไหมฮะยังมีฝุ่นของเหล็กติดอยู่เลยครับ โอเคหลังจากเรากรองแล้วเนี่ยเราก็หาภาชนะทึบแสงนะครับ หรือว่าขวด เครื่องดื่มอะไรต่างๆนี่นะฮะมาเก็บไว้ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะฮะ ผมจะเก็บไว้ที่นี่ไว้ใช้งานไว้ใช้ประโยชน์มันนะฮะ โอเคนะครับน้องๆ มาดูกันต่อน้องๆนี่คือ การต้ม iron sulfamic นะครับ นี่นะฮะ หลังจากผมต้มแล้วผมก็จะกรองมันเก็บไว้นะฮะเก็บไว้ใช้ประโยชน์ผมจะกรองด้วย กรองสำลีนะครับ เพื่อให้ได้ น้ำที่ใสสะอาด อันนี้ผมทดลองเอามา ตกตะกอนโลหะนะครับ ถือว่ามันใช้ได้เลยนะฮะ ใช้ได้ผลดี ต่อไป ผมจะกรองมัน แล้วก็จะเก็บไว้ที่ ภาชนะที่ทึบแสงครับ ยังไงก็ให้ใช้ กรองสำลีดีที่สุดนะครับมันจะได้สะอาดจะได้ไม่มีฝุ่นอะไรลงไปด้วย แล้วก็เก็บไว้ใช้เดี๋ยว ผมจะ เอาน้ำ AR มาทดลองให้น้องๆดูนะครับ แต่ตอนนี้เก็บไว้ก่อน โอเคครับน้องๆตามนี้แหละครับ ดูน้องๆสีมันผมมองว่ามันยังไม่สะอาดพอนะครับเดี๋ยวผมจะกรองมันซ้ำอีกนะครับ นี่คือ น้ำสารละลาย iron sulfamic นะครับ เนี่ย มันยังมีอมเหลืองๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะกรองมัน ให้ไม่ให้มีสีเหลืองอมอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ นี่ มาดูน้องๆ หลังจากกรองด้วยสำลีครั้งที่สองนะครับ ขนาดครั้งที่สองเนี่ยเห็นไหมฮะยังมีฝุ่นของเหล็กติดอยู่เลยครับ โอเคหลังจากเรากรองแล้วเนี่ยเราก็หาภาชนะทึบแสงนะครับ หรือว่าขวด เครื่องดื่มอะไรต่างๆนี่นะมาเก็บไว้ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะฮะ ผมจะเก็บไว้ที่นี่ไว้ใช้งานไว้ใช้ประโยชน์มันนะฮะ โอเคนะครับน้องๆ